นี่มันไบรตันหรือบาร์เซโลนากันแน่ เก็บตกหลังเกมไบรตันโชว์ฟอร์มโหด ตบแมนยูคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสาม ปิศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงไม่สามารถหาฟอร์มเก่งเจอนะครับ หลังเปิดบ้านพ่ายกับไบรตันไปแบบสุดช็อก หนึ่งประตูต่อสาม ซึ่งทำให้พวกเขายังอยู่กลางตาราง ผ่านไป ห้า เกมมีเพียง หก คะแนนเท่านั้น เราจะไปลองวิเคราะห์กันดูว่าทำไมไบรตันถึงได้แกร่งขนาดนี้ หลายคนที่ได้ติดตามรับชมไบรตันมาบ้าง ก็คงจะทราบดีถึงวิธีการเล่น ที่เน้นครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างดุดันนะครับ แต่นัดนี้ก็ต้องยอมรับว่าไม่คิดเหมือนกันว่าฟอร์มจะโหดได้ถึงขนาดนี้ ชนิดที่เรียกได้ว่ามาเปิดคลินิกสอนบอลให้กับนักเตะแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด ด้วยการเล่นลิงชิงบอล รับส่งบอลเคาะไปมาเท้าสู่เท้าติ๊กตอกติกิตาก้า แม่นยำไร้ที่ติ ที่สำคัญคือกล้าเล่นกันทุกคนด้วย แบบไม่มีการเตะทิ้งเตะขว้างให้เห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้แข้งปิศาจแดงจะพยายามไล่บีบแล้วนะครับ แต่พลพรรคไอ้นกนางนวลนะครับ ก็ไม่ได้มีความตื่นตระหนกตกใจเลยแม้แต่น้อย แกะเพรสตามช่องออกได้แบบง่ายๆแทบทุกครั้ง เห็นแบบนี้แล้วก็อดนึกถึงสไตล์บาร์เซโลนาในยุครุ่งเรืองเมื่อสิบกว่าปีก่อน อีกข้อหนึ่งนะครับ ตัวสำรองของไบรตันเนี่ยก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริงๆ หากก่อนเกมนะครับแฟนๆแมนยูคนไหนได้ติดตามชมไบรตันมาก็จะทราบดีว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดนี้นะครับ ไม่ใช่ทีมชุดใหญ่ที่เดอแซบี้ใช้งานมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล คือนับตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าที่เปลี่ยนมากถึง หก ตำแหน่งจากเกมนัดที่แล้ว ซึ่งมันก็พอเข้าใจได้นะครับว่าการที่พวกเขาจะต้องพักตัวหลักไว้ในเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ แต่การทำแบบนี้มันก็ดูถูกกันชัดๆเลยเหมือนส่งตัวสำรองมาโอลด์แทรฟฟอร์ด ที่สำคัญยังโชว์ฟอร์มการเล่นลิงชิงบอลกันแบบชิลๆอีกด้วย ที่เห็นแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่ามาตรฐานของไบรตันนั้นสูงมากจริงๆ เพราะแม้แต่ทีมชุดสองนะครับก็ยังเล่นได้อย่างเนียนตาเนียนกริบสักขนาดนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับทีมชุดหลักเลยนะครับ แถมยังกลับไปพร้อมกับ สาม คะแนนแบบไร้ข้อกังขา แม้แต่กับแฟนปิศาจแดงเองก็ยังต้องน้อมคารวะ Standing Ovation กันให้ด้วย ผลงานในเกมนัดนี้ก็เป็นอีกนัดนะครับ ชัดเจนแล้วว่าบอลชายเดี่ยวหรือว่าบอลซูเปอร์สตาร์ที่ต่อให้มีแข้งระดับท็อปอยู่ในทีมมากมาย แต่ถ้าต่างคนต่างเล่นเนี่ยก็ไม่สามารถเปรียบได้กับระบบการเล่นที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพ โดยไม่ต้องมีแข้งระดับโลก แต่นักเตะไบรตันทุกคนนะครับเข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน เพราะวันนี้ไบรตันนะครับหรือบาร์เซโลนาของอังกฤษนะครับ ทีมที่มีนักเตะชื่อชั้นอย่างเดนนี่เวลเบก อดัมลาลาน่า หรืออีกหลายๆคนที่เคยโดนทีมยักษ์ใหญ่เขี่ยทิ้งมาก่อน กลับพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า การมาสอนบอลทีมใหญ่อย่างแมนยูที่มีแข้งระดับ world class แทบจะครบทุกตำแหน่งได้แบบเหลือกินเหลือใช้ ซึ่งความพ่ายแพ้ในค่ำคืนที่ผ่านมา ก็น่าจะทำให้เทนฮากนะครับต้องทบทวนตัวเองและรีบค้นหาระบบที่เหมาะกับทีม มากกว่าจะต้องมาพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะคนไหนให้ได้เร็วที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับ แฟนบอลปิศาจแดงล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงบ้างกับฟอร์มทีมรักในนัดนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกล่าว หรือระบายอารมณ์กันได้นะครับ แอดมินยินดีรับฟังครับผม หากชอบคอนเทนต์แนวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ